Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทยไดโนเสาร์คิงและบริษัท kid แอนด์คิสจำกัด สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดเกม Dinosaur King นะครับผมก็เป็นการ์ดเกมอีกตัวหนึ่งที่ได้มีลิขสิทธิ์แปลไทยอย่างถูกต้องในบ้านเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกการ์ดเกมหนึ่งที่มีคนนิยมเล่นกัน แล้วก็มีการจัดแข่งกันมากมายเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับในวันนี้พี่ชินก็จะมาแนะนำนะครับผมการ์ดเกม Dinosaur King ชุดใหม่เลยนะครับผมก็ชุด DK SR จะมี 03-1 นะครับผมกล่องนี้กับ DK SR 03-2 กล่องนี้นะครับผมในชื่อชุดเต็มๆที่ว่า Alpha Dinosaur Attack นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นชุดใหม่อีกชุดหนึ่งที่เน้นในเรื่องของการรวมทีม Special Dinosaur นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆจริงๆพี่ชินเคยคิดมาก่อนนะครับผมก่อนที่ชุดนี้จะออกมาว่าSpecial Dinosaur เนี่ยมันน่าจะมีวิธีทำให้เอามาเล่นได้ครบทุกตัวใน deck เดียวนะครับผมแต่ก็จะติดปัญหาเรื่องของการใช้ character ที่ระบุว่า character นี้จะใส่เฉพาะ Special Dinosaur นี้เท่านั้น แต่ในชุดนี้นะครับผมก็จะมี character เวอร์ชันใหม่ออกมาตัวนี้เลยกับตัวนี้เลย ที่มีความสามารถในการใส่ Special Dinosaur ได้หลายแบบขึ้นมานั่นเอง อย่างเช่นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม D Kid ใช่ไหมครับ กลุ่มพระเอกก็มีความสามารถที่ว่าสามารถใส่ Special Dinosaur ได้ครบทั้ง 3 ธาตุของกลุ่มพระเอกเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าโอ้โหมันเจ๋งจริงๆนั่นเองสำหรับในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันดีกว่าว่ากล่องในนั้นเนี่ยในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคงต้องเริ่มที่กล่องขีดหนึ่งก่อนละกันเนาะซึ่งเป็นกล่องของทีมพระเอกนะครับผมอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นของทีมอาคุโตะนั่นเองก็ทีมฝ่ายแล้วนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราก่อนจะแกะกันเนี่ยเดี๋ยวขอมาดูรอบๆก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยด้านหน้าเลยก็จะมีพรีเซนเตอร์นะครับผมเป็นนี่เลยไดโนเสาร์ของกลุ่มพระเอกแล้วก็รูปร่างของทีมพระเอกนั่นเองก็คือครบทั้ง3คนทั้งไดโนเสาร์ทั้งผู้ใช้เลยนะครับผมส่วนข้างล่างก็จะเขียนว่านี่เลย Alpha Dinosaur Attack ก็จะเป็นชื่อชุดนั่นเองนะครับผม เป็นชุดเสริมเพิ่มความแกร่งให้ชุดการ์ด ในกล่องบรรจุการ์ด 45 ใบ คู่มือการเล่นและสนามแข่งขันนั่นเองนะครับผมคือกล่องนี้มีแค่ 45 แบบเท่านั้นเอง ข้างบนมีอะไรบ้างก็จะมีรหัสชุดนะครับผม DK SR03-1 ภาค 1 ชุดที่ 4 นะครับผมมีเขียนภาค 1 แสดงว่าอนาคตก็ต้องมีภาค 2 ต่อแน่นอน การ์ดเกมนี้ก็จะมีปีกยาวๆนะครับผมด้านข้าง ก็จะเขียนเลยว่าการ์ดทั้ง 45 แบบในนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเป็นรายชื่อไว้ชัดเจนเลยในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีไดโนเสาร์ 21 ตัวนะครับผม 21 แบบ 21 ใบแล้วกัน skill 3 ใบนะครับผม super skill 9 ใบ มี character ให้ถึง 6 ใบ โอ้โห character เยอะมากนะครับผม แล้วก็มี special ไดโนเสาร์ให้ถึง 6 ใบ เยอะอีกแล้ว เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆครับผมสำหรับกล่องนี้ มีตัวเด็ดๆโผล่มาเพียบแน่นอน ก็สามารถเปิดแล้วไปเสริมของเก่า หรือว่าเปิดเพื่อเล่นใหม่ก็ได้ ยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนั่นเองครับผมด้านข้างนี้มีอะไรบ้างก็จะเป็นตัว Special Dinosaur หรือว่าไดโนเสาร์ของกลุ่มทีมพระเอกนั่นเองนะครับผม ด้านหลังก็รูปร่างเช่นเคยนะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์มา โอเค งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาแกะเลยดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับผม มาแล้วแกะออกมาแล้วจริงๆพี่ชินได้ทำการแกะออกมาหนึ่งรอบแล้วนะครับผมเพื่อเรียงการ์ดข้างในให้ เรียงลำดับธาตุไดโนเสาร์หรือแยก skill จะได้ทำ review ได้ง่ายหน่อย ถ้าเกิดใครแกะออกมาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนที่พี่ชินแกะตอนนี้เพราะว่าบางทีอาจจะเรียงไม่เหมือนกันนั่นเองครับผม ดูด้านหลังก่อน ก็จะมีคู่มือการเล่นและสนามแข่งขันให้นะครับผมก็สามารถนำไปใช้แล้วก็นำไปศึกษากันได้เลยนะครับผมสำคัญเหมือนกันสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแต่ถ้าเกิดผู้เล่นที่เล่นมาก่อนอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม จากนั้นพี่ชินก็จะขอแกะการ์ดข้างในออกมานะครับผมจริงๆตรงนี้มันต้องมีพลาสติกหุ้มไว้อีกชั้นหนึ่งที่เป็นตัวมัดไว้แต่พี่ชินเอาออกไปแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดฝืนยัดเข้าไปเดี๋ยวการ์ดเสียก็จะมีการ์ดฟลอยนะครับผม2แบบนั่นเองหรือเรียกว่าการ์ดโฮโลแกรมก็ได้ซึ่งเป็นการ์ดใหม่เวอร์ชันใหม่เลยนะครับผมที่ support การเล่นแบบเป็นทีมมากๆแล้วก็จะมีไดโนเสาร์และการ์ด skill super skill ต่างๆงั้นเราจะมาเริ่มทีละอย่างกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวคงต้องขอเริ่มที่ไดโนเสาร์ก่อนละกันต้องเอาไดโนเสาร์ให้ดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างในกล่องนี้เนี่ยดูหน้ากล่องก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นเฉพาะของทีมพระเอกเท่านั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยในนี้ก็จะมีไดโนเสาร์ธาตุสายฟ้าพืชแล้วก็ลมนั่นเองเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย ธาตุสายฟ้าใบแรกที่ให้มาครับผมก็คือ Special Dinosaur งาบุนั่นเองก็จะเป็นงาบุร่างเล็กนั่นเองนะครับผมตัวนี้ให้มา1ใบนั่นเองจ้า การ์ดใบถัดมาครับผมก็จะเป็น Special Dinosaur เป็นงาบุ Battle Mode นะครับผมนี่คือธาตุสายฟ้านะเดี๋ยวจะเอาธาตุสายฟ้ามาให้ดูก่อนเนาะต่อมาก็จะเป็นเลเวล1ครับผมอาคุโตะอินิโอซอรัสสังเกตคือมันจะมีคำว่าอาคุโตะในชื่อในเซตอัลฟาเนี่ยจะมีการ์ดหลายๆใบที่ติดชื่ออาคุโตะนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ติดชื่ออาคุโตะบ้างเป็นการ์ด skill ติดชื่ออาคุโตะบ้างพวกนี้เนี่ยจะเอามาเล่นด้วยกันเหมือนเป็นสายที่แบบติดชื่อนั่นเองนะครับผมเหมือนกับเกมอื่นๆที่มีพวกชื่อเดียวๆกันชื่อคล้ายๆกันเหมือนกันอยู่ในนั้นนั่นเอง การ์ดไดโนเสาร์ไปถัดมาจ้าเลเวล2ครับผมซาวาน่าโมโนโคนิอัสนะครับผม การ์ดไดโนเสาร์ธาตุสายฟ้าเลเวล3กับ Mighty Diceratops โอ้ชื่อดูเท่นะครับผมธาตุสายฟ้าไปถัดมาจ้า Swift Udanoceratops นะครับผมใบถัดมาก็จะเป็นเลเวล4นะครับผมกับ Wandering นะครับ Wandering Torosaurus ชื่อเหมือนของกินจังเลยนะครับผมก็เป็นไดโนเสาร์ธาตุสายฟ้าเลเวล4ต่อมาก็จะเป็นเลเวล5อาคุโตะชาสโมซอรัสนะครับผมนี่ก็ติดชื่ออาคุโตะอีกแล้วและสุดท้ายก็คือเลเวล6อัลฟาไทรเซราทอปนั่นเองตัวนี้ชื่อเข้าคู่กับ ชื่อชุดดีนะครับผมก็จะเป็นไดโนเสาร์ธาตุสายฟ้าทั้งหมดที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเองมีที่เด็ดก็คือให้งาบูมาอีกแล้วเป็นงาบู Battle Mode และงาบูร่างเล็กอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นั่นเองความสามารถก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะเป็นคนละเวอร์ชันกันโอเคนี่คือธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับผมต่อมาก็ขอเป็นธาตุพืชบ้างดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้างนะครับผมเริ่มที่ใบแรกเลยกับปาราปาระ Special Dinosaur Level 1 ก็จะเป็นปาราปาระร่างเล็กนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าให้ร่างเล็กมาก็ต้องให้ร่าง Battle Mode มาด้วยนั่นก็คือปาละปาละ Battle Mode นั่นเองครับผมความสามารถก็จะต่างไปจากชุดที่เคยออกกันมาก่อนหน้านี้เนาะความสามารถจะต่างกันนะครับผมแต่ว่าก็สามารถนำไปประยุกต์เล่นได้ไม่ผิดนะครับผมนำไปประยุกต์เล่นได้เลยนี่ก็จะเป็นร่างเล็กกับร่างโตนั่นเองแล้วก็จะให้นะครับผมร่างเลเวล1มาด้วยก็จะเป็นไดโนเสาร์เลเวล1ธาตุพืชบันอื่นๆและกับอาคุโตะอูราโนซอรัสนี่ก็ติดชื่ออาคุโตะเหมือนกันนะครับผมใบถัดมาจ้ากับ Starving Break Dilophosaurus ก็จะเป็นเลเวล2ให้มาในกล่องนี้นะครับผมใบต่อไปจะเป็นเลเวล3และกับ โอโลไลไททันนะครับผมโอโลโลโอโลโลไม่โอโลไลโอโลโลไททันพอดีไม้สระโอสระไอมันคล้ายๆกันต้องขออภัยด้วยนะครับผม ใบถัดมาจ้ากับ Nesting Maiasaura นะครับผมเป็นเลเวล3เหมือนกันต่อด้วยธาตุพืชเลเวล4เลยจ้ากับอาคุโตะอีกัวโนดอนก็เป็นอาคุโตะอีกแล้วนะครับผมมันจะเป็นติดชื่อนั่นเอง ใบถัดมาจ้าก็จะเป็นนี่เลยเลเวล5แล้วครับผมกับ Excitech Alter Inus ใบนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งกาจนะครับผมใบถัดมาจ้าเป็นเลเวล6แล้วกับติดชื่ออาคุโตะอีกแล้วครับผมอาคุโตะแลนซิโอซอรัสนั่นเองนี่ก็จะเป็นธาตุพืชที่ให้มาทั้งหมดในกล่องนี้นะครับผมตั้งแต่ Special Dinosaur แล้วก็เลเวล1ยันเลเวล6เลยให้มาครบทุกเลเวลนะครับผมแต่ว่าแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะให้ไม่เท่ากันอย่างตัวนี้ก็จะให้เลเวล3มา2ใบหน่อยเยอะเยอะหน่อยอันอื่นก็จะอย่างละ1อย่างละ1นั่นเองนะครับผมโอเคต่อมาด้วยธาตุลมบ้างดีกว่านะครับผมว่าให้อะไรมาบ้าง ใบแรกเลยกับ H ร่างเล็กนั่นเองกับ H ที่เป็นเลเวล1 Special Dinosaur นั่นเองนะครับผม ให้ร่างเล็กมาก็ต้องให้ร่างโตมาหรือให้ร่าง Battle Mode มานั่นเองกับ H Battle Mode นะครับผมก็จะมี skill ที่ต่างจากร่างที่แล้วนั่นเองก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับผมต่อมาจะเป็นเลเวล1บ้างนะจ๊ะกับ อาคุโตะไดลอฟโฟซอรัสติดชื่ออาคุโตะอีกแล้วนะครับผมกล่องนี้เนี่ยอาจจะมีติดชื่ออาคุโตะน้อยแต่อีกกล่องหนึ่งเนี่ยติดชื่ออาคุโตะเพียบเลยนะครับผมเพราะว่าอีกกล่องนึงเนี่ยเป็นกล่องของฝ่ายร้ายแน่นอน ใบถัดมาจ้าเลเวล2แล้วนะครับผมกับ Sprinting p i e t n i k i s o r u s นะครับผมเลเวล2จ้าเลเวล3บ้างดีกว่าครับผมกับ u s t r e p t o s p o n t y นะครับผม d o s p o n d y ใบนี้ก็จะเป็นเลเวล3นั่นเองต่อด้วยเลเวล4จ้ากับ City Stolder Allosaurus นะครับผมชื่อยาวๆก็ไดโนเสาร์เนาะอย่างเงี้ยแหละไม่แปลกปกติเขาจะตั้งชื่อตามมาผู้ค้นพบหรือว่าอาการอะไรสักอย่างแล้วแต่จะตั้งนะครับผม เลเวล4จ้าก็จะมี Swift Alpha Venator มาให้ตัวนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์พลังโจมตีก็จะสูงหน่อยนั่นเองครับผมตามมาด้วยเลเวล5จ้าอาคุโตะอัลโลซอรัสนี่ก็จะติดชื่ออาคุโตะนั่นเองนะครับผม ใบสุดท้ายจ้ากับอาคุโตะยูอูราโนซอรัสนะครับผมนี่ก็ติดชื่ออาคุโตะเหมือนกันพวกติดชื่ออาคุโตะเนี่ยจะมี skill ประเภทเดียวกันนั่นเองครับผมเดี๋ยวไปว่าเรื่องของคลิป skill ในคลิปต่อไปดีกว่าแต่ว่าส่วนมากจะเอาไว้เล่นด้วยกันจะดีมากๆนั่นเองจ้าหรือใครจะเอาไปใส่แยกกันก็ไม่ว่ากันนะครับผมแล้วแต่เราจะตัด combo เลยต่อมาจะเป็นการ์ด skill นะครับผม การ์ด skill ใบแรกก็เป็น skill ที่เป็นการ์ดหน้ากล่องนั่นเองกับ D Kiss Attack ก็จะเป็นการ์ด skill ที่ support พวก Special Dinosaur นั่นเองนะครับผมการ์ด skill ใบถัดมาจ้ากับ Lex List Charge นั่นเองแล้วก็ให้ถัดมาจ้ากับ Elemental Tag Team โอ้มีชื่อว่า Tag Team อยู่ในชื่อด้วยก็จะมีการ์ด skill ให้ทั้งหมด3แบบนั่นเองครับผมให้มาน้อยเพราะว่าจะเน้น super skill มากกว่านะครับผมเรียบร้อยจ้า ต่อมาเราจะมาดูการ์ด super skill ที่ให้มาในชุดนี้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะใบแรกเลยก็จะเป็น super skill ธาตุสายฟ้าเดี๋ยวพี่ชินแยกธาตุมาด้วยมันจะเป็นธาตุสายฟ้ามาก่อนเนาะกับ Mega Bolt นั่นเอง super skill ใบถัดมาครับผมกับ Paralyzing Shot นะครับผมปกติธาตุสายฟ้าก็จะเป็นพวกแนวทำให้สูญเสียความสามารถอยู่แล้วหรือบางทีก็แนวเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ต่างๆตามสไตล์ของการ์ดธาตุสายฟ้านั่นเองครับผมการ์ด super skill ใบถัดมาจ้ากับ Electric Toss ครับผมนี่ก็จะเป็นการ์ด super skill ธาตุสายฟ้านั่นเองมีทั้งหมดให้3ใบนั่นเองครับผมต่อมาจะเป็น super skill ธาตุพืชบ้างดีกว่า กับใบแรกเลยครับผม Big Back Up นั่นเอง ก็จะบวก800นะครับผมเดี๋ยวเรื่อง skill เรื่องบวกพลังเดี๋ยวไว้ว่ากันคลิปถัดไปนะครับผมคลิปนี้นี่คือให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้าง super skill ใบถัดมาครับผมกับ Mega Healing โอ้มีชื่อคำว่า Healing นี่น่าจะเน้นเรื่อง heal แน่นอนครับผมแถมเอาไว้เน้นเล่นพวกกับพวก Special Dinosaur ด้วย super skill ใบถัดมาจ้ากับ Magical Shot นะครับผม Magical Shot ช็อตเวทมนต์นั่นเองนะครับผมก็ช็อตนี้นี่เห็นในการ์ตูนบ่อยด้วยก็จะเป็น super skill อีกใบหนึ่งนั่นเองที่จะเป็นของธาตุพืชนะครับผมธาตุพืชจะให้มาทั้งหมด3แบบนั่นเองที่เป็น super skill ต่อมาก็จะเป็น super skill ธาตุลมนะครับผม ใบแรกเลยครับผมกับ Will Slicer โอ้ดูดีดูเท่มากเลยนะครับผมก็จะเป็น super skill ธาตุลมมา super skill ธาตุลมไปถัดมาจ้ากับ Mega Whirlwind นะครับผมใบนี้ก็โอเคเลย support กับ Special Dinosaur ด้วยดีมากๆ super skill ไปถัดมาจ้ากับ Twistering Tornado โอ้โห ให้มาอีกหนึ่งใบครับผมใบนี้ก็ดูแล้วน่าใช้มาก ใบนี้ก็จะมีความสามารถที่ดีๆอีกใบนึงแน่นอน super skill ธาตุลมก็จะมีให้ทั้งหมดเท่านี้นั่นเองครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ character และว่ามีอะไรบ้างอ่ะ character ใบแรกเลยครับผมใบนี้เป็นตัวหน้ากล่องด้วยซึ่งเรียกว่าเป็นจุดขายของเซตนี้ทีเดียวนะครับผมกับเซตอัลฟาหรือก็คือ character กลุ่ม D Kiss นั่นเองปกติ character ก็จะเป็น character แค่ตัวเดียวนะครับผมแต่อันนี้มาเป็นกลุ่มทั้ง 3 ตัว ซึ่งทำให้เราสามารถใส่ Battle Mode นะครับผมหรือ Special Dinosaur ที่ระบุไว้ในเนี่ยได้ครบทุกใบเลยนั่นเอง ถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองครับผม character ใบถัดมาจ้าก็จะให้โคไดริวตะมาสำหรับคนที่ไม่อยากจะเล่นนะรวมๆสายอยากจะเล่นเน้นไปทางใดทางหนึ่งก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็จะให้โคไดริวตะแบบใหม่มานั่นเองครับผมเรียกได้ว่ามีหลายเวอร์ชันมากจริงๆ character ใบถัดมาจ้าก็จะเป็นทัสึโนะมารุมูนะครับผมก็จะให้มาอีก 1 ตัวนี่จะเป็นแบบใหม่ character ใบถัดมาครับผมก็จะให้ Lex ON เวอร์ชันใหม่มาเหมือนกันจ้า ใบถัดมาก็จะเป็น character อีกใบหนึ่งที่ปรากฏตัวในการ์ตูนนะครับผมกับทารุบอนนั่นเอง และสุดท้ายก็จะเป็นคุณพ่อนะครับผมของพระเอกของเรานั่นก็คือโคไดเคนริวสังเกตก็จะเป็นชื่อเหมือนนามสกุลเหมือนกันนั่นเองนะครับผมปกติคนญี่ปุ่นเขาจะเอานามสกุลขึ้นก่อนนะอะไรประมาณนี้นั่นเอง นี่ก็จะเป็น character ทั้งหมดที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองครับผมก็จะมีที่เด็ดก็คือตัวฟลอยนั่นเองที่มีความสามารถในการใส่ Special Dinosaur ได้ครบทั้ง 3 แบบของกลุ่มพระเอกนั่นเองครับผมถือว่าดีมากๆเลย ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเน้น Special Dinosaur เพราะว่า Special Dinosaur เนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันลงง่ายนะครับผมมันลงง่ายและพลังมันเยอะนั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็นคูปองต่างๆนะครับผมที่เอาไว้ส่งแลกการ์ด promo ก็จะมีพวกรายละเอียดต่างๆ ว่าส่งได้ที่ไหนยังไงนะครับผมรวมถึงรายละเอียดอยากจะดูการ์ตูนเรื่องนี้ดูได้ที่ไหนยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดนะครับผมที่ให้มาในกล่องชุด DK SR 03-1 นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่ามีหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ใบที่สำคัญนะครับผมสามารถหาไปใช้เสริมได้ของตัวเองได้เลยนะครับผมรวมทั้งเก็บไว้ใช้เล่นกับการ์ดใหม่ ๆ ในอนาคตได้ด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review การ์ด Dinosaur King ในชุด DK SR 03-1 หรือชื่อชุดที่ว่า Alpha Dinosaur Attack คงต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนจ้าเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นดูก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย